โรงเรียนนาโพวิทยา ตั้งอยู่ที่ 178 หมู่ที่ 11 ตำบลนาโพ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดกลาง ซึ่งปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานของนายสง่าแสวงหา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายสนองรัตน์แสงผา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 38 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 599 คน และห้องเรียนทั้งหมด 21 ห้องเรียน ผลการดำเนินงานยุทธศาสตร์ 5 ด้าน โรงเรียนนาโพวิทยาได้ดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยดำเนินการมาตรการประกอบด้วย 1. มาตรการด้านการป้องกัน 2. มาตรการด้านการค้นหา 3. มาตรการด้านการรักษา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง และ 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีการแบ่งการดำเนินงานแต่ละห้องเรียน ซึ่งจะแบ่งเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้ 1. ฝ่ายการเรียน มีหน้าที่ช่วยเหลือในด้านวิชาการ เกี่ยวกับการเรียนหรือปัญหาการเรียน ความรับผิดชอบในการแก้ปัญหาช่วยเหลือ และให้คำอธิบายชี้แนะแหล่งเรียนรู้ และเสนอต่อครูที่ปรึกษา 2. ฝ่ายการงาน มีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน รักษาของมีค่าและทรัพย์สมบัติของห้องเรียน ป้องกันอุบัติเหตุภายในห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้น่าเรียน 3. ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่ในการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ทั้งในระดับห้องเรียนและกิจกรรมในวันสำคัญอื่นๆ เช่น ดนตรี กีฬา ศิลปวัฒนธรรม และกิจกรรมสนใจในกลุ่มของเพื่อนๆ เพื่อให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยไม่มั่วสุมหรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม 4. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่ในการสอดส่องความเรียบร้อยทั่วไปของนักเรียน เช่น ห้องน้ำ คณะกรรมการห้องเรียนจะดำเนินการแก้ไขก่อนเบื้องต้น หากแก้ไขไม่ได้ก็จะนำเสนอที่ปรึกษาดำเนินการต่อเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไป 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศผลและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาว โรงเรียนนาโพวิทยาได้ประเมินผลการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้อง และประกาศผลห้องเรียนสีขาวดีเด่นของแต่ละภาคเรียน และได้จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดเพื่อให้นักเรียนนั้นมีความรู้เรื่องโทษของยาเสพติดและไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 นโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดังนี้ 1. ประกาศนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่เป็นลายลักษณ์อักษร โดยติดประกาศให้นักเรียนรู้ 2. ประชุมผู้ปกครองทุกระดับชั้นเพื่อให้ทราบ 3. กำหนดแผนปฏิบัติการและโครงการ 4. แต่งตั้งคณะกรรมการในการขับเคลื่อน มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่ครอบคลุม การป้องกันการรณรงค์และการบริหารจัดการ บูรณาการเนื้อหา และกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ในหลักสูตรของการจัดการเรียนการสอน และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และยาเสพติดในสถานศึกษา มาตรการที่ 3 จัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีกระบวนการขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. มีการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในโรงเรียน ติดตั้งป้ายเขตปลอดบุหรี่ในพื้นที่โรงเรียน และที่สำคัญห้ามจำหน่ายในบริเวณโรงเรียน ติดป้ายรณรงค์ตามอาคารสถานที่ต่างๆในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนนั้นเกิดความตระหนักและห่างไกลจากบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอน มีกระบวนการและขั้นตอนในการดำเนินงานดังนี้ 1. การศึกษาแนวทางและหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้น เพื่อสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเหมาะสม เช่น การรณรงค์ และการให้ความรู้เป็นต้น 2. กำหนดเป้าหมายและวัตถุประสงค์ วางเป้าหมายเพื่อให้นักเรียนนั้นเข้าใจถึงผลกระทบของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สร้างทัศนคติที่เหมาะสม และส่งเสริมพฤติกรรมหลีกเลี่ยงสารเสพติด 3. การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน บูรณาการเนื้อหาเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา 4. การประเมินผลการเรียนรู้ ใช้แบบสังเกต แบบประเมิน แบบสอบถาม เพื่อประเมินผลจากพฤติกรรมของนักเรียน เช่น การรับรู้ผลกระทบ การลดความเสี่ยง และการมีส่วนร่วมในกิจกรรม มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีกระบวนการดังนี้ 1. ตั้งเป้าหมายและวัตถุประสงค์ ให้นักเรียนนั้นได้ตระหนักถึงผลกระทบของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2. มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับผลกระทบของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3. จัดกิจกรรมรณรงค์ในโรงเรียน จัดกิจกรรมการรณรงค์เกี่ยวกับการลดละเลิกบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 4. การประเมินผลกิจกรรม โดยการประเมินวิเคราะห์จากการมีส่วนร่วมของนักเรียน และการตอบรับจากการเข้าร่วมกิจกรรม มาตรการที่ 6 การช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีขั้นตอนดังนี้ 1. คัดกรองนักเรียน โดยการใช้แบบประเมินและมีการพูดคุยส่วนตัว เพื่อตรวจสอบพฤติกรรมของนักเรียน 2. สร้างเครือข่ายความร่วมมือ โดยร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และสถานีตำรวจ 3. การดำเนินการให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำ เชิงป้องกัน กับนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง 4. แจ้งผู้ปกครองให้ทราบ แนะนำเกี่ยวกับการดูแลนักเรียนที่มีปัญหา มาตรการที่ 7 มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน มีกิจกรรมดังนี้ 1. การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. การสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง 3. การมีส่วนร่วมของชุมชน เช่น การแข่งขันกีฬา การสุ่มตรวจโรงรถ 1.4 สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการป้องกันยาเสพติด โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. การปฐมนิเทศนักเรียน 2. การประชุมผู้ปกครองนักเรียน 3. กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน 4. อบรมลูกเสือต้านยาเสพติด และ 5. โครงการ 1 ตำรวจ 1 โรงเรียน 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนนาโพวิทยามีการจัดระบบช่วยเหลือนักเรียน โดยผ่านโปรแกรมทูสคูลเพื่อทราบข้อมูลรายบุคคลในด้านต่างๆ เช่น ด้านการเรียน และการเข้าร่วมกิจกรรม โรงเรียนนาโพวิทยามีการดำเนินโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อคัดกรองและหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวนักเรียน และคัดแยกนักเรียนนั้นเป็นกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มเสพ 3. มาตรการด้านการรักษา เมื่อพบนักเรียนเสพ ทางโรงเรียนจะประสานผู้ปกครอง และขอคำแนะนำจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาวิธีหรือทางออกที่ดี โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ประชุมหารือ วางแผน และกิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ 2. มอบหมายผู้รับผิดชอบ 3. ดำเนินงานตามกิจกรรม และ 4. รายงานผล 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ทางโรงเรียนดำเนินกิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ โดยมีการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด มีการสุ่มตรวจกระเป๋านักเรียน เพื่อค้นหาสารเสพติด มีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่ออบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนนาโพวิทยามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. กำหนดนโยบายโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 2. กำหนดยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 3. กำหนดมาตรการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 4. คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงานตามโครงการ กลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ สถานศึกษาดำเนินการ 4 ต้องดังนี้ 1. สถานศึกษาต้องมียุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่สอดคล้องกับปัญหาและสถานการณ์ในพื้นที่ 2. สถานศึกษามีแผนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตลอดปีการศึกษา 3. สถานศึกษาต้องมีระบบข้อมูล 4 ด้าน ได้แก่ ด้านการป้องกัน ด้านการเฝ้าระวัง ด้านการดูแลช่วยเหลือ และด้านการบริหารจัดการ 4. สถานศึกษาต้องมีเครือข่ายการทำงาน ระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และผู้นำชุมชน สถานศึกษาดำเนินการ 2 ไม่ดังนี้ 1. สถานศึกษาไม่ปกปิดข้อมูล 2. สถานศึกษาไม่ผลักปัญหา ใส่ใจนักเรียนให้คำปรึกษาบำบัดรักษา เมื่อหายดีแล้วให้กลับมาเรียนได้ตามปกติ และนี่คือผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปี 2567 ของโรงเรียนนาโพวิทยาครับ